เทคโนโลยีสารสนเทศและเทคโนโลยีด้านการแพทย์คือ 2 ด้านที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ และเป็น 2 ด้านที่จะทำให้โลกของเรานั้นเปลี่ยนไปในอีก 20 ปีข้างหน้าอย่างสิ้นเชิง นี่เป็นคำพูดของอภิมหาเศรษฐีเจ้าพ่อ Microsoft คุณบิล เกตส์ครับ ถามว่าตอนนี้เราเห็นพลังการเปลี่ยนแปลงหรือยัง ผมว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะโดยเฉพาะเทคโนโลยีด้านการแพทย์ เพราะว่านวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีนะครับมันทำให้การรักษานั้นมีความแม่นยำมากขึ้น เป็นเฉพาะเจาะจงรายบุคคลมากขึ้นนะและที่สำคัญก็สามารถป้องกันโรคก่อนที่เราจะป่วยได้ด้วย และถ้าพูดถึงในมุมของการลงทุน ถ้าเรานึกถึงกลุ่ม Healthcare กลุ่มสุขภาพนะ ผมว่าก่อนหน้านี้เราคงจะนึกถึงกลุ่มโรงพยาบาล นึกออกแค่กลุ่มเดียว แต่ยุคนี้มันไม่ใช่ละ มันไปไกลมากกว่านั้นแล้ว วันนี้ผมอิก บรรพตจากเพจถามอีกกับอิกชวนทุกท่านมา วิเคราะห์หาโอกาสในการลงทุนครับ ถ้าถามว่าหุ้นกลุ่ม Healthcare กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพมันน่าสนใจในการลงทุนไหม ฟันธงเลยครับว่าน่าสนใจมากนี่คือเมกะเทรนด์ใหญ่ๆเลยแหละครับ มีหลายเหตุผลที่อธิบายได้ครับ อย่างแรกตอนนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุจำนวนผู้สูงอายุมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจาก 700 ล้านคนเป็น 1,000 ล้านคนภายในปี 2030 ที่น่าสนใจคือตัวเลขคาดการณ์ปี 2040 ผู้สูงอายุจะมีเงินในกระเป๋าแล้วก็มีกำลังซื้อที่มากกว่าวัยรุ่นมากถึง 2 เท่าตัวครับ หนึ่งในค่าใช้จ่ายที่ผมว่าสำหรับคนที่มีกำลังซื้อวงเล็บไว้หน่อยนะครับ คนที่มีกำลังซื้อยอมและยินดีที่จะจ่ายก็คือเรื่องสุขภาพครับ ไม่มีใครอยากป่วยหรอกครับ สะท้อนค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพทั่วโลกที่เติบโตมากขึ้น แต่ที่เห็นชัดๆ คือคนยอมจ่ายกับการแพทย์ที่เป็นแนวป้องกันโรคก่อนที่เราจะป่วยนั้น นี่ถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่ที่กำลังมาแรงมากๆนะครับ อีกหนึ่งตัวแปรที่สำคัญคือวิกฤตโควิด -19 ครับที่ทำให้คนนั้นหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพมากยิ่งขึ้น และดูเหมือนวิกฤตโควิด -19 มันจะลากยาวเป็นหนังม้วนยาวด้วยนี่สิครับ แต่ถ้าพลิกไปในมุมมองของการลงทุนก็จะเห็นโอกาส เช่นการฉีดวัคซีนที่ยังต้องฉีดอีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่นับด้วยว่าจะต้องมีการฉีดวัคซีนเพื่อ boost ภูมิคุ้มกันอีกทำให้หุ้นที่เกี่ยวข้องจะได้รับประโยชน์อีกเยอะครับ ถัดมาคือ valuation จะเห็นว่านักลงทุนยังมองว่าหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยถูกกว่ากลุ่มอื่นๆในค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่งอีกด้านหนึ่งนั่นก็หมายความว่าอาจจะยังไม่เห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในหุ้นกลุ่มเหล่านี้มากเพียงพอ ศักยภาพที่ว่าก็คือนวัตกรรมและเทคโนโลยีเช่น AI หุ่นยนต์ Cloud Computing เป็นต้นครับ ที่ระยะหลังพัฒนาไปได้ไกลมากๆ เพราะเทคโนโลยีจะช่วยวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็หาแนวทางการรักษาที่แม่นยำมากกว่ารูปแบบเดิมๆ และราคาก็จะถูกลงไปเรื่อยๆครับ ส่วนตัวครับผมมองว่าทั้งนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีนี่แหละที่จะทำให้กลุ่มนี้เนี่ยน่าตื่นเต้นแล้วก็มีความเซ็กซี่มากในมุมของการลงทุนเลยนะครับ เพราะว่านวัตกรรมเนี่ยมันจะทำให้คนที่เป็นผู้ชนะเนี่ยฉีกหนีบรรดาคู่แข่งไปเลยนะครับ และถ้าเราหาเจอนะ นั่นคือโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่มหาศาลครับ เชิญมาดูตัวเลขนี้กันครับจะเห็นว่าตัวเลขอัตราการเติบโตมีโอกาสที่เติบโตเป็นตัวเลข2หลักก็เห็นแบบนี้น่าตื่นเต้นเลยนะครับเพราะจะมีสักกี่ธุรกิจที่เติบโตได้มากขนาดนี้ ซึ่งในฐานะนักลงทุนผมว่าเราต้องทำความเข้าใจทั้ง supply chain นะครับว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องบ้างนะไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนที่เรามองแค่กลุ่มโรงพยาบาลกลุ่มเดียวครับ ส่วนแรกคือการเข้าใจสาเหตุการเกิดโรคเช่นการเรียงลำดับจีโนมการเพาะเลี้ยงอวัยวะบนชิป 2 คือขั้นตอนการวินิจฉัยโรคเช่นการตรวจเลือดช่วยในการตรวจจับโรคตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ 3. การบำบัดรักษาเช่นการใช้เทคโนโลยี mRNA การตัดต่อยีน 4. การพัฒนาอุปกรณ์ช่วยป้องกันโรคเช่นอุปกรณ์สวมใส่อัจฉริยะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและ 5. เทคโนโลยีที่จะช่วยทำให้ระบบการทำงานง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นการแพทย์ทางไกล telemedicine เป็นต้นครับยกตัวอย่างกลุ่มแรกคือกลุ่มหุ้นที่ทำให้เรานั้นเข้าใจสาเหตุของการเกิดโรคครับ เช่น Illumina ครับเป็นบริษัทที่เน้นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี genomics เป็นผู้นำด้านการถอดรหัส DNA แล้วก็วิเคราะห์มะเร็งเป็นต้นครับสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็จะเป็นตัวสนับสนุนให้กิจการนั้นไปต่อได้คือต้นทุนการหาลำดับเบส DNA นั้นลดลงไปเยอะมากนะครับลดลงไปมากกว่า 100,000 เท่าตั้งแต่ปี 2001 จนถึงปี 2020 นั่นก็หมายความว่าจะมีคนอีกเยอะมากครับที่สามารถจ่ายได้แล้วนะครับสะท้อนไปที่ราคาหุ้นที่พุ่งขึ้น 10 เท่าตัวในช่วง 10 ปีล่าสุดครับอีกหนึ่งบริษัทที่ไม่ธรรมดาก็คือ 10x Genomics เป็นบริษัทสัญชาติสหรัฐอเมริกาครับที่นำเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ชีวภาพมาวิเคราะห์พันธุกรรมและชีววิทยาระบบมีความโดดเด่นมากในเรื่องการถอดรหัสพันธุกรรมครับผลิตภัณฑ์ก็มีทั้งแต่ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แล้วก็วัสดุที่ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับโดยบริษัทนั้นมียอดขายครึ่งหนึ่งมาจากนอกประเทศสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็มีอุปกรณ์ที่ได้รับการติดตั้งไปแล้ว 1,100 ชิ้นครับราคาหุ้นเองก็วิ่งแรงในช่วง 2 ปีล่าสุดบวกมาแล้วกว่า 3 เท่าตัวครับ มาดูกลุ่มที่ 2 กันคือขั้นตอนในการวินิจฉัยโรคครับตัวอย่างหุ้นก็คือ Exact Sciences นะครับก็เป็นบริษัทที่เป็นผู้นำด้านการวินิจฉัยเรื่องมะเร็งโดยสามารถตรวจจับมะเร็งลำไส้ได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นโดยที่คนไข้นั้นสามารถทำเองที่บ้านก็ได้นะครับ อีกหนึ่งบริษัทคือ Ambu เป็นผู้พัฒนาอุปกรณ์ช่วยชีวิตแบบใช้ครั้งเดียวสัญชาติเดนมาร์กเช่นการช่วยหายใจการนวดหัวใจผายปอดเป็นต้นนะครับโดยรายได้เติบโตต่อเนื่องเพราะคนก็มองว่าจริงๆเราก็เริ่มสบายใจนะครับที่จะใช้อุปกรณ์แบบใช้ครั้งเดียวมากกว่าใช้อุปกรณ์เดิมซ้ำๆตอบโจทย์ในยุคนี้อย่างมากครับ กลุ่มที่ 3 คือการบำบัดรักษาหุ้นตัวเด่นๆก็ยกตัวอย่างเช่นโมเดอร์นาผมว่าคนไทยนักลงทุนไทยรู้จักเป็นอย่างดีเขาแจ้งเกิดอย่างมากในการที่คิดค้นวัคซีนป้องกันโควิด -19 ได้รอบนี้ครับบลูมเบิร์กคาดการณ์นะครับว่ารายได้ของโมเดอร์นาเนี่ยก็ยังมีโอกาสเติบโตได้มากถึง 500% 5 เท่านะครับในรอบ 3 ปีนี้หลังจากที่ประสบความสำเร็จในการคิดค้นวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซึ่งก็อาจจะต้องมีการฉีดเป็นประจำเหมือนกับไข้หวัดใหญ่และยังไม่นับด้วยนะครับว่าอาจจะต้องมีการฉีดเป็น booster เพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็ยังสามารถต่อยอดไปรักษาโรคพันธุกรรมอื่นๆได้ด้วยนะครับเช่นโรคเอดส์มะเร็งเป็นต้นซึ่งตอนนี้ยังไม่รวมอยู่ในประมาณการครับ ไม่แปลกใจนะครับที่นักลงทุนจะให้คุณค่าเยอะมาก โดยราคาหุ้นของโมเดอร์นาเนี่ยพุ่งสูงเยอะเลยนะครับ ประมาณเกือบ40 เท่าตัวในช่วง 3 ปีล่าสุดครับ เช่นเดียวกับ Genmab ที่รายได้โตต่อเนื่องครับ เป็นบริษัทสัญชาติเดนมาร์ก เป็นผู้พัฒนาตัวยารักษาโรคมะเร็ง ด้วยวิธีการทางชีววิทยา เป็นผู้ศึกษาระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์ในระดับโมเลกุลเลยล่ะครับกลุ่มที่ 4 ครับคืออุปกรณ์ป้องกันโรคครับยกตัวอย่างเช่น Livongo เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ให้บริการอุปกรณ์และก็ระบบสำหรับสังเกตการสุขภาพของตัวเอง มีการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ที่สามารถติดตามเก็บสถิติทางสุขภาพได้ครับ กลุ่มที่ 5 ครับคือเทคโนโลยีที่ช่วยทำให้ระบบการทำงานในวงการทางการแพทย์นั้นทำได้ง่ายและก็มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่น M3 เป็นผู้ให้บริการข้อมูลทางการแพทย์สำหรับแพทย์แล้วก็เป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นนะครับให้บริการผ่าน LINE แล้วก็มีการใช้ AI ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยวินิจฉัยโรคปัจจุบันนี้มีคนใช้งานกว่า 80 ล้านคนเยอะมากกลยุทธ์การเติบโตอย่างหนึ่งคือเน้นการควบรวมกิจการครับสะท้อนไปที่ราคาหุ้นก็พุ่งสูงถึงเกือบ 5 เท่าในปีล่าสุดครับ เห็นว่าหุ้นแต่ละตัวใน supply chain ของกลุ่มสุขภาพในยุคใหม่เนี่ยโอ้โหน่าตื่นเต้นทั้งนั้นเลยนะครับเติบโตก้าวกระโดดมากๆราคาหุ้นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะแล้วก็รวมถึงเทคโนโลยีที่ดูแล้วโอ้โหนี่สามารถตอบโจทย์ชีวิตเราได้เยอะขนาดนี้เชียวหรือแต่แทนที่เราจะชื่นชมคุณภาพของหุ้นดีๆแบบนี้อย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วเราสามารถเข้าไปเป็นเจ้าของนะฮะเข้าไปเติบโตไปพร้อมกับเขาด้วยการลงทุนครับ โดยผ่านกองทุนที่ชื่อว่ากองทุนเปิด LH Health Innovation LHHEALTH นั่นเองครับกองนี้เน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศหรือว่ากองทุนหลัก Master Fund โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีเนี่ยไม่น้อยกว่า80%ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิครับโดยกองทุนหลักที่ไปลงทุนก็คือกองทุน Baillie Gifford Worldwide Health Innovation Fund ต้องบอกว่ากองนี้ไม่ธรรมดานะครับมาดูหน้าหุ้นในพอร์ตของเขากันครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นหุ้นเทพๆที่ผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้แล้วนะครับเช่น Moderna Illumina Ambu M3 10x Genomics Genmab เป็นต้นครับข้อสังเกตคือส่วนใหญ่คือบริษัทที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาส่วนหนึ่งเป็นเพราะสหรัฐอเมริกาเก่งด้านนี้มากมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเยอะมากครับและสังเกตอัตราการเติบโตของรายได้ก็ไม่ธรรมดาหลายบริษัทมีแนวโน้มเติบโตเป็นตัวเลข3หลักโตได้หลายเท่าตัวเลยนะครับสะท้อนไปที่ผลตอบแทนในอดีตของกองด้วยนะครับจะเห็นว่ามากกว่าค่าเฉลี่ยเบนช์มาร์กตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่คำถามที่สำคัญก็คือว่า Baillie Gifford นะครับเขาจะสามารถมองหาหุ้นที่ดีมีคุณภาพและมีโอกาสเติบโตได้ขนาดนี้ตลอดไปหรือครับเพราะว่าอดีตเขาทำได้แล้วแต่คำถามคือเราลงทุนกับอนาคตนะจะทำได้จริงหรือไม่คำตอบอยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่วิธีคิดและกระบวนการในการมองหาหุ้นที่จะเข้าไปลงทุนครับ ทีมของ Baillie Gifford นั้นมีทีมผู้เชี่ยวชาญด้าน Healthcare ด้านสุขภาพโดยตรงเลยนะครับทำให้ช่วยให้ไอเดียการลงทุนได้แบบเฉพาะทางและเจาะลึกมากๆหลังจากนั้นเขาจะทำการบ้านวิจัยอย่างเข้มข้นมากๆแล้วก็มีการประชุมทีมถกกันพูดคุยกันและทีมการลงทุนก็จะตัดสินใจว่าจะลงทุนในหุ้นตัวไหนเราก็จะมีการจัดพอร์ตการลงทุนเน้นการลงทุนเพียงแค่ 25-50 ตัวเท่านั้นครับ แต่ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือแนวทางในการมองหาหุ้นที่มีคุณภาพตามสไตล์ของเขาเนี่ยครับเขามองหาผู้ชนะผ่านการตั้งคำถามที่ดีครับ ยกตัวอย่างเช่นมีโอกาสให้ผลตอบแทนอย่างน้อยๆ 2.5 เท่าภายใน 5 ปีหรือไม่ ความสามารถในการทำกำไรระยะยาวนั่นคืออะไร โอกาสของตลาดมากแค่ไหน บริษัทแก้ไขปัญหาอะไรให้กับลูกค้าและระบบสุขภาพบ้าง จุดที่น่าสนใจคือหลายบริษัทเป็นบริษัทที่มีเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เข้ามาปฏิวัติวงการแพทย์ได้ โดยจะเป็นการเข้าไปสร้างความสัมพันธ์กับบริษัทตั้งแต่เริ่มระดมทุนอยู่นอกตลาดหลักทรัพย์ จนสามารถเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ ส่วนถ้าเป็นในมุมของการขายหุ้นเขาจะขายก็ต่อเมื่อปัจจัยพื้นฐานเปลี่ยน นั่นหมายความว่าถ้าเขาเจอหุ้นผู้ชนะแล้วนะครับก็มีโอกาสที่เติบโตแล้วสร้างผลตอบแทนมหาศาลกับบริษัทที่เขาเข้าไปลงทุนนั่นเองครับ ความเห็นของถามอีกกับอิกครับผมชอบคำพูดของอภิมหาเศรษฐีคุณบิลเกตส์ครับที่เขาบอกตั้งแต่ตอนต้นเลยนะบอกว่าเทคโนโลยีที่กำลังจะมาพลิกโฉมโลกใบนี้ทั้งใบในช่วง 20 ปีนับจากนี้ไปเนี่ยหนึ่งในนั้นคือเทคโนโลยีทางการแพทย์ เพราะเรื่องของการเทคโนโลยีพวก AI Big Data Cloud อะไรต่างๆนั้นมันมาถึงจุดที่สามารถปฏิวัติแล้วก็พลิกโฉมวงการทางการแพทย์ได้แล้วนะครับและที่สำคัญถ้าเป็นในมุมของผู้บริโภคอย่างพวกเรานะถ้ามีกำลังซื้อผมว่าร้อยทั้งร้อยยินดีที่จะจ่ายแน่ๆนั่นหมายความว่านี่คือ super megatrend มีโอกาสเติบโตได้ยาวๆเลยนะครับคำถามคือเราจะเฝ้าดูเฉยๆหรือเปล่าหรือเราจะเติบโตไปพร้อมกับการลงทุนในกลุ่มนี้ถ้าเป็นในมุมส่วนตัวนะผมก็แนะนำให้ลงทุนเลยนะครับแต่การลงทุนในกลุ่มนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะเป็นการลงทุนระยะยาว 5-10 ปีเพราะการลงทุนระยะสั้นมันอาจจะมีความผันผวนบางเทคโนโลยีมันอาจจะมีบางช่วงที่ไม่ประสบความสำเร็จบางเทคโนโลยีมันต้องใช้งบลงทุนจำนวนมหาศาลบางเทคโนโลยีมันต้องใช้ระยะเวลากว่าจะผลิดอกออกผลกว่าจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องลงทุนยาวๆจะได้ลงทุนอย่างสบายใจครับ แต่แน่นอนครับทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงแล้วก็มีอยู่หลายอย่างที่ต้องทำความเข้าใจก่อนการลงทุนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ เป็นไงบ้างครับแต่ละท่านคิดว่าหุ้นกลุ่ม Healthcare กลุ่มสุขภาพตัวไหนที่กำลังจะเปลี่ยนโลกมากที่สุดลองพิมพ์แสดงความเห็นเข้ามาไม่มีถูกไม่มีผิดครับเราจะเติบโตในมุมการลงทุนไปพร้อมๆกันเลยนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ YouTube อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ท่านโชคดีและขอให้มีสภาพในการใช้ชีวิตนี่คือคุยกับอิกกับผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขครับสวัสดีครับ